นะคะ หอยเชลล์ไทยติดไข่นะคะ1ลังนะคะมีทั้งหมด 14 ถาดเนาะ1ลังมีทั้งหมด 14 ถาดนะคะ แล้ว 1 ถาดมีทั้งหมด 27 ตัวนะคะ 27 ตัวนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ
21
นี่อะไรคะ
21
อ๋ออันนี้คือไซส์จัมโบ้มีทั้งหมด 21 ตัวนะคะ ความต่างของหอยคือ 21 ตัวแต่ตัวใหญ่นะคะ แล้วจะมี 27 ด้วยนะคะ เดี๋ยวบางหน้าก็จะมี 30 นะคะ ให้ recheck ว่า 1 ถาดมีกี่ตัว นี่ 27 ตัวค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 นะคะ 21 ตัว ด้วยความเป็นหอยเชลล์ไทยนะคะ ก็จะวงใหญ่แบบนี้ แล้วก็มีแดงๆทุกตัวนะคะ จะติดไข่ทุกตัวนะคะ 1ลังมีทั้งหมด 20 เอ้ยมีทั้งหมด 14 ถาดนะคะ แล้วก็ที่ freeze vacuum นี่ให้ freeze vacuum เนาะ อย่างนี้เพราะว่าไม่ให้หอยกระเด็นเนาะ ไม่ให้หอยกระเด็นนะคะ นี่ดูความแดงของหอยเจ๊ ดูความแดงนะคะ